สวัสดีครับ ผมคือ Good Night Gamer และนี่คือเกม Resident Evil สี่ ครับผม Chapter ที่เอ่อ สี่ขีดสอง เป็น part ก็ part ที่เท่าไหร่วะ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง ไม่รู้ จำไม่ได้ พอคายอยู่อย่างนี้ กระสุนปืนสั้น ไปเดี๋ยวเข้าห้องยิงปืนก่อน
Welcome.
มา เฮ้ยเดี๋ยว เออ ถือ ที เอ็ม พี มา นี่ อีก อีก เอ้ย โดนสิวะ เฮ้ย อ่ะ โอเค เฮ้ย โอเค โอเค อ่ะ หนึ่ง สอง สาม นี่ เฮ้ย ยิงอันนี้ก่อน โอเค อืม เอาไป โอเค เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค เฮ้ย ไม่ได้สามตัวเองเหรอวะ มา เอาใหม่ รอบนี้ต้องได้ครบหก เฮ้ย เฮ้ย โดนสิวะ โอเค มา ไม่ต้องรีโหลดหรอก สี่สิบนัดเหลือๆ โอเค เฮ้ย อยู่ไกล อยู่ไกล ได้อยู่ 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 เฮ้ย อ่ะ ยิงระเบิด ยิง โอเค สวย โอเค ครบหกตัว ไป เสร็จละ แค่นี้แหละ ได้แล้ว สามหมื่นห้า ไหนไปดูดิพ่อค้า
Welcome.
อะไรอัพได้บ้าง
Got some rare thing. What are you buying?
Broken Butterfly อ่ะ อัพความจุ
<laughs> Thank you.
เอาแค่นี้พอ ได้กระสุนฟรี
<laughs> Thank you. Come back
เติมกระสุนโดยที่ไม่ต้องยัดกระสุน
anytime.
แค่อัพความจุก็พอ เอกสารไม่อ่าน ข้ามเลย ไป มาเจอกลุ่มคณะชาวบ้าน ยิงหัว เตะ ไงลูกพี่ นี่ยิงหัว เตะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ๋อ มันลุกละ มันยืนขึ้น เตะ เรียบร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เรียบร้อย ไม่ drop ของ เปิดตุ่มกระสุนปืนสั้นกับเงินเก้าร้อย ตอนนี้ต้องเจอกับไปเรื่อย อีกแล้ว มา มา มาให้หมด เดี๋ยวสับคันโยกก่อน เราต้องใช้ไดนาไมต์ไดนาไมต์อยู่ในราง เราต้องใช้ไดนาไมต์เพื่อเปิดทาง แม่งสับคันโยกว่ะ ปะ เฮ้ย อย่า อย่ามาโยน อย่ามาโยน เตะ เอ้า กูวิ่งไปโดนทำไม อืม เตะ นี่ยิงหัว เตะหล่นลงไปซะ อืมบึ้มไปซะ นี่ แตกคามือ อืม แตกคามือ ตรงนี้มีกระสุนลูกซอง ห้านัด ชี้หน้า ชี้หน้า ไม่ไปซะ อืม เตะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียบร้อย รีโหลด โอ้ย ยิงคุกเข่า ถีบเลย ยิงหัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ้ย หัวแข็งยังวะ อ่ะ มาอีกแล้ว เอ้ย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันลุกก่อน เดี๋ยวยิงระเบิดที่มือมัน ลุกยัง เอ้า ไม่โดน อย่า อย่ามาคว้าง นิสัยไม่ดี มาละไอ้เรื่อย มา ลูกซองยิงแม่ง นี่ อ่ะ ยิงหัว เดี๋ยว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  อืม กระเด็นไปซะ อย่ามาโยน ไม่ดี อย่ามาโยน ตี อย่า เอาระเบิดไฟ อยู่กันเยอะๆ เผาแม่ง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลูกซอง ลูกซอง ยิง ตายสิวะ นั่นแหละ เรียบร้อย Easy อ่ะสับคันโยก เอาลงมา นะไปเอาไดนาไมต์ เฮ้ยระเบิดมือระเบิดมือมีลูกเดียวอ่ะ ไป ไดนาไมต์ได้ละ ทีนี้ก็เอาไปวางตรงก้อนหิน ถอยถอยถอยเดี๋ยวโดนลูกหลง ระเบิดสินั่นแหละ อย่า อย่า เตะหล่นลงไปซะ <laughs> เฮ้ย ได้ระเบิดกับกระสุนแมกนัม อ่ะต้องไปสู้กับยักษ์ เก็บกระสุน ไอ้ยักษ์สองตัว สองตัวเลย เดี๋ยวถอยก่อน ไปขึ้นไป มันมาละ กูหลบละ กูหลบละ เตรียมสับคันโยก หล่นลงไปซะ ไรเฟิล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยถอย ยิง อย่าไปอยู่ใกล้อย่าไปอยู่ใกล้อันนี้นะ เคยไปอยู่ใกล้แล้วโดนคว้าจับลากเลย ไป ลงละจ้า เฮ้ยมันชาร์จมันชาร์จถอย แม่งวิ่งชาร์จเลย มา ขึ้นบันได ไม่โดน ไอ้โง่ อ่ะลงละ อ่ะยิง ยิง ยิง ยิงยิงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยตั้งหลักก่อน ถอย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  ไม่ดีไม่ดี ไปแล้วก็ลงตั้งหลักเหมือนเดิม อืม เอาหัวมานั่นแหละสวย เรียบร้อย ยิง ยิง ยิงโอเคกระสุนหมดเยี่ยม เหลือลูกซองแล้วเดี๋ยวเอาระเบิด ระเบิดยัดแม่ง มาดิ มา ระเบิดไป หนึ่งลูก อีกลูกนึง เอาลูกซองมา เปิด อีก ถอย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  ยิง ลบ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  เดี๋ยวไปหยิบระเบิดแฟลช ระเบิดแฟลชตรงนี้ เฮ้ยมันชาร์จมันชาร์จได้ยินเสียงนั่นไง มา ระเบิดแฟลช เอาไป ลูกซองมา ยิงหัว อยู่นิ่งๆ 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 เฮ้ย โดนเตะ โดนทุบซ้ำ ตีไม่ตาย ไปถอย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  นั่นแหละสวย มันล้มละ ยิงหนึ่งทีสองทีและปีนขึ้นหลัง กดซีรัวๆกดย้ำฟัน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 เข้าไปฟันฟันนั่นแหละ ตายยัง โอเคเรียบร้อยชนะครับ กิ่งไปใส่ หมื่นห้า โอเคประตูเปิด กระสุนไรเฟิลเกลี้ยงเลย ระเบิดไฟกระสุนลูกซอง ด่านนี้ต้องเจอกับแมลง มา ยิงสอย หล่นลงไปซะ หล่นลงไป หล่น นั่นแหละ ไอ้พวกนี้ต้องยิงตอนมันบินตอนมันบินอยู่ตัวมันบาง ทีเดียวก็ตายแล้ว อ่ะ กระสุน ไม่ใช่ กระสุนแมงวางแบบ <laughs> สลับช่อง กระสุนลูกซองตรงนี้โอเค แล้วก็มาตรงนี้ มีตัวเสือกไว้ สมุนไพรเก็บ อ่ะผสมเลย อ่ะกด โอเค ต้องไปกดอีกอันหนึ่ง ยิงยิงตายสิวะ อืม ถีบ ลวกสิวะ อืม ตาย นั่นแหละ กระสุนหมด เฮ้ย ตาย ตาย นั่นแหละ โทษ หมดกระสุนไปเยอะอยู่ ที เอ็ม พี เหลือร้อยกว่านัด สำรองอีกร้อยห้าสิบ เออ ไปทางไหนวะ ทางนี้ไหม ทางไหน ทางนี้ ใช่แหละ เออ ใช่ นู่นนู่นนู่นตรงนู้น เอ้ย ยิง ยิง อืม มามั่วอะไรกันตรงนี้ หล่นลงไปซะ เอาไงครับพี่ นี่ เฮ้ย อืม หล่น หล่นลงไปซะ น่ารำคาญจริงเลย เก็บ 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 แล้วก็กระสุนปืนสั้น โอเค เก็บ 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 กดปุ่ม นั่นแหละ มา กดสองอันแล้ว มีแสงสะท้อน ใส่กระจก สะท้อนไป ประตู ประตูละลาย ขยันทำเนาะกลไก ประเด็นคือมึงต้องซ่อมประตูใหม่แบบนี้ไหมเนี่ย ถ้ามึงจะทำแบบนี้อีก มา เข้ามา ไม่มาเว้ย เฮ้ย มันมาแล้ว มาแล้ว ยิง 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 เอาลูกซอง ลูกซอง ตายหมดไหม โอเค หมดนะ เก็บ เก็บ เก็บให้หมด ได้ยินเสียง อยู่ไหนวะ อ๋อ นู่นนู่นนู่น อือหือ แม่งบินเร็วจังวะ เออ โอเค ร่วง <laughs> แม่งบินอย่างกับแมลงวัน น่ารำคาญชิบหาย ไป เปิดประตู ตรงนี้เสียวหัวชิบหายเลย กลัวโดนทับแบนชิบหายเลย อ่ะ ขึ้นไป ลงไป โอเค ไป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  โอเค สับคันโยก โอเค อันตรงกลางมันจะหยุดอันนึง เดี๋ยว อย่าพึ่งแป๊บนึง ระวัง เดี๋ยวแบน โอเค กลัวนี่มันค้างอยู่ข้างบนแม่งหล่นใส่หัวเลย กลัวแม่งหล่นใส่หัว อ่ะ เกม ไปขึ้นไป จบ chapter ครับ เจอกัน chapter หน้านะครับ สำหรับ chapter นี้สวัสดีครับผม